ก็สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ก็อยู่กับผมช่อง GGdeMon นะอยู่ในเกม Super Sus กันก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำ combo ฝ่ายลูกเรือกันนะครับ combo hack map ที่โกงที่สุดภายในเกมนะครับก็จะมีเป็น แฮกเกอร์นะครับตรวจชีพจร ผู้คุมเปิดมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับ อีกตัวก็รปภนะ
Surveillance drone deployed.
แค่มี3ตัวนี้ก็3บทบาทนี้ก็เปิด map ทั้ง map แล้วแหละ นี่เลยครับ ก็ เดี๋ยวผมจะตัดเข้าไปในเกมเลยดีกว่านะครับน่าจะง่ายกว่า ก็ คลิปนี้ผมก็ นี่นะครับก็ได้เป็นรปภส่วนเพื่อนผมได้เป็นผู้คุมนะครับ ใช่ปะ ก็ในคลิปนี้ผมก็จะให้ติดตั้งกล้องนะครับแล้วเพื่อนผมก็จะ อันนี้จะเป็นสาย hack map นะ <laughs> พวกเราก็จะเล่นเป็น
ไม่รู้
ผมก็จะเล่นเป็นสาย hack map นะครับเพราะว่าก็มีอีกคนเขาได้เป็นแฮกเกอร์เลยนะ อีแบบนี้นะเดินอยู่คนละที่กันก็รู้แล้วว่าใครเป็นเนี่ย ก็ใช้ skill หาตั้งกล้องก่อนนะ เอาเน็ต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  เดี๋ยวผมดูดิ เอาเน็ต โคตรแย่เน็ต เป็นอะไรไม่รู้ โอเคได้ละ เอาเน็ต โอ้ยเกม ขอเข้าใหม่อีกโอ้จบแล้ว
แล้วเปิดใหม่
เออได้แล้ว ผมติดกล้องไปแล้วนะเว้ยแต่ว่า ผมต้องหาห้องติดห้องไฟ ตกใจหมดเลยนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว เห็นใครฆ่าหรือยังวะ ฆาตกรไม่ฆ่าครับจังหวะนี้ ดูก็รู้อันตรายเกินนะครับ อ๋อสีแดงเป็นสีแดงเป็นแฮกเกอร์ สีขาวเพิ่งเดินสวนไป เราจะเดินขึ้นไปดูสีแดงก่อน สีส้มตาย
สีฟ้ามิ้นท์ครับผมเป็นแฮกเกอร์ผมดูอยู่ ฟ้ามิ้นท์เป็นคนฆ่าครับสีฟ้ามิ้นท์ เอาฟ้ามิ้นท์ออกไปเลยครับฟ้า
คือโคตรขี้โกงอะ คอมโบนี้
ผมไม่รู้อะผมเดินไปเดินมาอยู่ถ้าผมดูกล้องแป๊บผมเห็นใครก็ไม่รู้ เป็นสีอะไรก็ไม่รู้ผมมาผมเห็นสีชมพูกับสีขาวกับสีเหลืองมันอยู่ในกล้อง
นี่นะครับเป็นคอมโบที่ว่าผมว่าเกรียนเลยนะเว้ย
จอปิดผมดูกล้องจอปิดอยู่แล้วผมก็เดินออกไปที่
เดี๋ยวแฮก map เลย รปภ. ผู้คุมแฮกเกอร์
ห้องของ กล้องจอปิด
แฮกเกอร์แฮกทุกห้อง
ผมเดินไปเดินมาแล้วผมก็เลยหา
รปภ. ตั้งกล้องไว้ห้องที่ดูน่าสงสัย ผู้คุมคือเปิด map ได้
ห้อง
อะไรจะดีขนาดนี้วะ
ไปอยู่ ผมไปหา
มีตัวหนึ่ง ก็ตามเขาบอกแหละครับ น่าจะต้องเอาสีมิ้นท์ออกไปนะ
ไปเลยมินไปเลย
เพราะว่า ตัวของผมมัน ก็ตั้งกล้องใช่ไหม ตัวของ
ก็ชัวร์ๆเพราะว่าศพเดินผ่านผมด้วย
เพื่อนผม ผู้คุมก็คือเปิดแมป ส่วนอีกคนนึง
ไม่กด report ด้วย
คือแฮกดูชีพจรในห้องต่างๆได้อะ
เอาฟ้ามิ้นท์ออก
แค่นี้ก็
ผมดูไอ้นี่อยู่
ตั้งกล้องวงจรไว้ในห้องไอ้แอดมินอะ ไว้สำหรับกันแฮกเกอร์
นี่ครับ มันโกงนะเว้ย ทำไปเล่นไป ดีแหละ แฮกแมป เอาคอมโบนี้ไปใช้ได้เลยคน คอมโบแฮกแมปสุดโกง เก่งแค่ไหนฆาตกรก็ไม่กล้ายุ่งเลย โอเคนะครับ เรา ปิดกล้องไว้หมดแล้ว ตอนนี้ เหลือแค่ไอ้นี่อย่างเดียวนะ เสียงพัดลมดังจังวะ อัดคลิปรู้เรื่องไหมเนี่ย
ตอนนี้ผมคิดว่าสีชมพูเป็นนะเอาสีชมพูบินเลย ถ้าสีชมพูไม่ใช่ก็เอาติดผมออกเลย
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ เขาเดินผ่านผมด้วย
ผมไม่รู้แล้วว่าใครเป็นก็เอาตามเขาบอกกันเลย ตามเขาบอกแล้วครับ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่
ผมไม่แน่ใจนะว่าโจ๊กเกอร์หรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะว่าโจ๊กเกอร์เปล่าเพราะว่าเมื่อกี้มีสีชมพูกับสีน้ำเงินอะสองสีอะ
ถ้าเมื่อกี้มีสีชมพูกับสีน้ำเงิน
เขาเดินผ่านผมเมื่อกี้
โอเคนะครับ คิดดูกันดีกว่าว่าเราจะชนะไหม ถ้าโหวตโจ๊กออกเราก็แพ้แค่นั้นนะ ไม่มีอะไรยุ่งยาก สีชมพูก็เป็นตัวแฝงนะครับ โอเคนะ เป็นคอมโบที่ รู้สึกว่าสงสารฆาตกรเหมือนกันนะเว้ย ทุกคนลองคิดดูดีๆนะ ถ้าเกิดเราเป็นตัวที่แบบว่า แฮกแมปอย่างเงี้ย ฆาตกรมันก็เล่นยากอยู่แล้ว แฮกแมปได้อีก ขี้โกงจัดๆเลย ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ